ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม่อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้กรรมฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือกรรมฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบุญเหมือนสุภนิมิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจสุันิมิตโดยไม่แยบคายการมฉันทะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและการมฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูร์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไัยบูรณ์เหมือนปฏิฆนิมิตด,ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลใส่ใจปฏิฆนิมิตโดยไม่แยบคายพยาบาทที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบุญดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่น แม่อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ทีนมิทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือทีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบุญเหมือนความไม่ยินดีความเกียดครานความบิดขี้เกียจความเมาอาหารและความที่จิต หดหูดูก่อนภิกษุกทั้งหลายเมื่อบุคคลมีจิตหดหูถีนมิทะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบุญดูก่อน ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้อุทธะกุกุจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรืออุทธจกุกุจะที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบุญเหมือนความไม่สงบแห่งใจ ดูก่อนภิกตุทั้งหลายเมื่อบุคคลมีจิตไม่สงบแล้วอุทธจักกุกุจ,จักที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและอุทธจักกุกุจ,จักที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพูบณ์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เลงเห็นทำอื่นแม่อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไปบูรณ์เหมือนการใส่ใจโดยไม่แยบกายดูก่อน ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจโดยไม่แยบคายวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไัยบุญดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้กรรมฉันทะที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นหรือกรรมฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้เหมือนอสุภนิมิตด,ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจ สุภนิมิตโดยแยบคายกรมมาจันทะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นและกรรมมาจันทะที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ พยาบาทที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นหรือพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้เหมือนเมตตาเจโตวิมุตติดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจเมตตาเจโตวิมุตติโดยแยบคายพยาบาทที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้นและพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ทีนมิทะที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้น หรือถีนัมิธะที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้เหมือนความริเริ่มความภาคเพียนความบากบันดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลปรารบความเพียนแล้วทีนมิธะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นและทีนมิธะ ที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้ดูก่อนปิกตุกทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้อุทธจกุกุจะจที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นหรืออุทธจกุกุจะจที่เกิดขึ้นแล้ว อันบุคคลย่อมละได้เหมือนความสงบแห่งใจดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมีจิตสงบแล้วอุทธจักุกุจจะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นและอุทธจักุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นทำอื่นแม่อย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นหรือวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้เหมือนการใส่ใจโดยแยบคายดูก่อน ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจโดยแยบคายวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นและวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วอันบุคคลย่อมละได้